12 สิงหามาบรรจบ คล้ายวันราชสมภพของแม่ฟ้า แม่รักราชชาติไทยให้กรุณา ดุจสายฝนหลั่งมาชโลมใจ ผสกเพรียกเรียกหาครามีทุกข์ ทรงทำนุฝึกอาชีพรีบแก้ไข บำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกทีไป พระหทัยเมตตาสุดปราณี หลายโครงการจบฟ้าดินศิลปาชีพ ดุจประทีปโคมทองผ่องฉวี เครื่องถักทอแกะสลักล้วนมากมี ของดีๆคงความงามความเป็นไทย ขอคุณพระไตรรัตน์ขจัดทุกข์ พระปรีเปรมเกษมสุขทุกสมัย เสวยราชจักรีวงศ์คู่ทรงชัย รวมใจไทยถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์ยศวีวังวรวุฒิ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล ในนามข้าราชการเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสระบุรี